ก็เห็นภาพดีอยู่กันนะ เขาจะมาเอาไอ้
เขามานี่แล้ว เอ้า
เอ้า ไปยิงกู
เอ้า เป็ด เขาไม่มีอะไรเลย
ทำไมไม่โดนไข่เป็ดวะ อยู่ฝั่งนี้ ไอ้ไข่เป็ดด้านหน้ากูทำไมไม่ยิงวะ ไปยิงบ้านเลยคู่นึง แต่ในคู่นึง
เออ
กูบอกไปแล้ว แต่ป้าอะไรวะ คาราเบลขนาดนั้นมึงไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ตามมันเหลือ วันนั้นก็กาก วันนี้ก็กาก ไม่รู้จะกี่ที่ไม่รู้
เดี๋ยว
บอกก็ บัตรทีนี้มันไปสอบสุดท้ายแล้วก็มึงสอบประมาณ 2-3 ปี แล้วก็มึงก็ตัดเหมือนเดิม วันนั้นก็กาก วันนี้ก็กาก ไม่รู้จะเสียเมื่อไหร่ กาก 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 มึงเคยได้ยินเป็ดร้องไหม ใช่นะ มันไม่ได้ร้องนะ ใช่นะ เวลามันร้องน่ะ มันเสียงโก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  แต่กาแล้วเวลามันร้องอะ มึงเข้าใจยัง
กากเหมือนบี
เหมือนเป็ดนั่นแหละ เป็ดไข่เป็ดเนาะ เข้าใจหรือยังความหมายน่ะ
เหรอ ไอ้เป็ด
กูถามว่ามึงเข้าใจความหมายหรือยัง เออ
เข้าใจแล้ว
ไปมองสาฟ้าด้วยว่าเขาเสียจริงเหรอเนี่ย
เล่นขนาดนี้มันยัง
กูเลิกคุยกับมึงประมาณสองคืนนั้นน่ะ ตอนแรกน่ะ กูคือ
เนาะ